เกษียณทรงคุณค่าน้อมศรัทธาร้อยดวงใจ ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้นพ้นไปแต่คงไว้ความผูกพัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางศิริการกิติยาภรณ์ค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ มาบรรจุโรงเรียนนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้ว อยู่ที่นี่ สามสิบห้า ปี เก้า เดือน มาตอนนั้น ยังหมู่บ้านนี้ยังไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา รถโดยสารก็เป็นรถคอกหมู จุมาแล้วมาอยู่ตะกี้จุดตะเกียง ก็เจอมาแล้วเจอเมียครูใหญ่ ครูใหญ่ว่าว่าพักอยู่ด้วยกันนี่แหละ ก็เลยอยู่บ้านครูใหญ่ ก็ช่วยแกทำของขายบ้างอะไรบ้าง ก็ชีวิตก็มีความสุขดี ต่อมาหมู่บ้านก็พัฒนาขึ้น มีถนนหนทาง มีไฟฟ้า มีประปา เออแล้วเด็กสมัยนั้นน่ะ เขาว่านอนสอนง่ายค่ะ ก็ประทับใจว่า พอหลังจากขยายโอกาสแล้ว ก็มีเด็กที่ว่าเออตั้งใจเรียน เขาประสบผลสำเร็จ มีลูกศิษย์หลายคนที่ว่าเป็นครูทำงานธนาคารก็มีเป็นทหารเป็นตำรวจก็มีค่ะ สิ่งที่ภาคภูมิใจคือ เราพาเด็กพิเศษไปแข่ง งานประดิษฐ์บายสีปากชามที่ จังหวัดอุดรธานีเป็นงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่หกสิบแล้วได้ชนะที่หนึ่ง ดีใจมากเราจะได้ไปเมืองทองครั้งแรกในชีวิตเลย เป็นความฝันสูงสุดค่ะ ชีวิตหลังเกษียณก็ จะใช้ชีวิตอย่างพอเพียงพักผ่อนอยู่บ้านค่ะ
บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู